เซลปอและ Master Certified Used Car อุบลราชธานีค่ะนี้ปอพามาเปิดคลิปที่ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีบอกเลยงานเทียนปีนี้ของชาวอุบลจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวค่ะจากประเพณีแห่เทียน
วัน บอก นอก
แกะสลักเทียน และประกวดต้นเทียนอีกหนึ่งกิจกรรมที่ปออยากนำเสนอคือ
ยังมี นั่นก็
แสงศิลป์แห่งศรัทธาการแสดงแสงสีสุดตระการตาประกอบไปด้วยเทคนิคแสงสีเสียงในรูปแบบที่ทันสมัยว่าจะเป็นทั้ง
เป็น ที่ประ ไม่
light up projection mapping ซึ่งเป็นการแสดงศิลปวัฒนธรรมสะท้อนความงดงามของวิถีชีวิตภูมิปัญญาประเพณีของท้องถิ่นของจังหวัดอุบลราชธานี 7 พิกัด
ที่สะ และ ใน
15 จุดการแสดงจะเริ่มตั้งแต่วันที่
งาน
13-21 กรกฎาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาจากนี้ภายในงานยังมีของกินดังๆ
และนอก
จากช่องตอกมาเยอะมากปีนี้อาหารการกินภายในงานเยอะมากนะคะ
ติ๊ก บอกเลย
ละลานตาไปหมดเลย
วันหยุดนี้
ถ้าใครยังไม่มีแผนไปเที่ยวไหนความยิ่งใหญ่อลังการของ
แวะมาชม งานเทียนอุบลราชธานี
บอกเลยทำถึงมากคุณน้า